มีน้องๆหลายคนมักจะบ่นว่าจะจำสูตรสี่สูตรหลักของการเคลื่อนที่แนวตรงนะไม่ได้นะครับเนี่ยสี่สูตรหลักนี้ นะครับ ซึ่งเป็นสี่สูตรหลักสำคัญที่ใช้ในการคำนวณเรื่องของการเคลื่อนที่แนวตรงนะครับเดี๋ยววันนี้ครู ming จะมีเทคนิคจำสูตรง่ายๆนะครับ หลักของการจำสูตรสี่สูตรหลักนี้ให้ได้หมายความว่าในวิชาฟิสิกส์เนี่ยจริงๆแล้วทุกสูตรเลยเราต้องรู้ที่มาก่อนว่าของสูตรแต่ละสูตรนั้นมาอย่างไรนะครับจะทำให้เราจำสูตรได้อย่างแม่นยำและมีความเข้าใจไม่ว่าโจทย์จะพลิกแพลงขนาดไหนเราก็ จะทำโจทย์นั้นได้นะครับโอเคนี่พื้นฐานที่ต้องรู้ของสี่สูตรหลักเนี่ยมีอะไรบ้างพื้นฐานก็คือนะครับพื้นฐานก็คือ เอ่อเราต้องมีความรู้ว่าถ้าเรามีกราฟระหว่าง S กับ T อย่างเงี้ย ต้องรู้ว่า slope ของกราฟตัวนี้ก็คือ v นะครับต้องรู้ว่า slope ของกราฟนี้คือ v เนื่องจาก slope ก็คือนะครับด้าน y มาหารด้าน x นะครับก็คือ s ส่วน t ด้าน y มาหารด้าน x เนี่ยก็คือ slope ซึ่งมันก็คือสูตรของ v นั่นเองจริงไหมโอเค ถ้าเกิดมีกราฟระหว่าง v กับ t นะครับถ้ามีกราฟระหว่าง v กับ t เราก็รู้ได้ทันทีเลยว่าอ๋อ กราฟตัวนี้ slope ก็คือ a นะครับเราต้องมีความรู้อย่างนี้กราฟตัวนี้ไม่ว่ากราฟจะผ่านจุด origin หรือไม่ผ่านจุด origin ก็ตามนะครับเป็นอย่างนี้ก็ได้ นะครับ slope ก็คือ a เหมือนกัน นะครับ slope ก็คือด้าน y หารด้าน x นะครับ ซึ่งก็คือ v ส่วน t นะครับหรืออาจจะเขียนเป็น delta v ส่วน t แบบนี้ก็ได้นะครับหรืออาจจะเขียนเป็น v ลบ u ส่วน t ก็ได้ความเร็วปลายลบความเร็วต้นหารด้วยเวลาตัวเนี้ย ก็คือความเร่งนะครับโอเค แล้วเราต้องมีความรู้ตรงนี้อีกจุดหนึ่งก็คือ เราต้องมีความรู้ว่าพื้นที่ใต้กราฟของ v t พื้นที่ใต้กราฟของกราฟ v t ก็คือ s นะครับ เช่นอ่าเป็นกราฟตัวนี้นะอ่าเป็นกราฟตัวนี้พื้นที่ตรงเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ย พื้นที่ก็คือ s นะครับ หรือ s เท่ากับพื้นที่ใต้กราฟแบบนี้นะครับทีนี้ถ้าเกิดกราฟเขาเป็นแบบนี้ล่ะ มีทั้งบนมีทั้งล่างเนี่ยพื้นที่ตรงนี้นะครับพื้นที่ใต้กราฟก็คือ s นะครับโดยพื้นที่บนตรงนี้ก็คือการเคลื่อนที่ขาไป นะครับพื้นที่ข้างล่างตัวนี้เป็นการเคลื่อนที่ขากลับ นะครับจะเขียนรูปให้ดูก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่นะ อ่าเอ่อขาไปอาจจะแทนด้วยเส้นสีดำ ตัวนี้ขาไป นะครับขากลับคือเส้นสีน้ำเงินเพราะนั้นขาไปตรงนี้ ก็เป็นระยะที่เคลื่อนที่ขาไปจากช่วงนี้ถึงช่วงนี้นะครับ ขากลับ นะครับ ก็คือช่วงนี้ ให้เราสังเกตว่า ขาไปบวกขากลับหรือพื้นที่บนบวกพื้นที่ล่างนะครับ ก็คือระยะทางทั้งหมด ขาไปคือพื้นที่บน ขากลับคือพื้นที่ล่างนะครับ ระยะทางก็พื้นที่บนบวกพื้นที่ล่างนะครับ ส่วนระยะกระจัดก็คือพื้นที่บนลบพื้นที่ล่าง เพราะว่ามันคือขาไปลบขากลับ ขาไปลบขากลับ ก็ต้องเป็นระยะ กระจัด ตัวนี้นะ เป็นระยะกระจัดหรือการกระจัดอย่างนี้จะเขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เราอาจจะเขียนสรุปว่า ถ้า S ตัวนี้เป็นระยะทาง กับ S ตัวนี้เป็นระยะกระจัด ระยะทางตัวนี้ก็คือขาไปบวก ขากลับ นี่นะ ขาไปบวกขากลับ ถ้าเป็นระยะกระจัดก็คือ ขาไปลบขากลับ อ่าซึ่งสรุปได้ว่าไง หมายความว่า ระยะทางก็คือพื้นที่ บนอ่าพื้นที่บน ขากลับก็คือ พื้นที่ล่างนะครับ พื้นที่บนบวกพื้นที่ล่าง เป็นระยะทาง ขาไปพื้นที่ บน ตัวนี้ขากลับพื้นที่ล่าง หมายความว่าขาไปลบขากลับพื้นที่บน ลบพื้นที่ล่าง ตัวนี้เรียกระยะกระจัด โอเค ถ้าเรามีพื้นฐานแบบนี้ เราจะจำสี่สูตรหลักได้ เราจะจำสี่สูตรหลักได้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปนะครับ เรามีความรู้ว่า slope ของกราฟ v กับ t ก็คือ a นะครับ slope ก็คือด้าน y หารด้าน x ด้านนี้คือด้านแกน y สีน้ำเงินนี้นะ อ่า ด้านสีแดง ตัวนี้เป็นด้านแกน x สีแดงก็คือ t นั่นเอง นะครับ ส่วนด้านสีน้ำเงินก็คือความยาวด้านนี้ ก็คือ v ลบออกจาก u โอเค เรามีความรู้ว่า slope กราฟ vt ก็คือ a slope ก็คือ ด้านสีน้ำเงินคือด้านแกน y หารด้านแกน x นะครับ ก็คือ v ลบ u ส่วน t เท่ากับ a ย้าย t ไป ก็เป็น at ย้าย u ไป จะได้ว่า v เท่ากับ u บวก at นี่คือสูตรที่หนึ่งนะครับ โอเค แล้วสูตรที่สองอ่ะ เราจะหายังไง สูตรที่สองก็คือเรามีความรู้ว่า พื้นที่ใต้กราฟ vt คือ s นี่นะครับ พื้นที่ใต้กราฟ ที่ระบายนี้นะครับ เรามีความรู้ว่าพื้นที่ในกราฟ วี ที ก็คือ S นะครับ S คือพื้นที่ พื้นที่นี้เป็นสี่เหลี่ยมคางหมู สูตรสี่เหลี่ยมคางหมูก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกด้านคู่ขนาน ก็คือด้าน U บวกด้าน V นะครับ แล้วก็คูณสูงก็คือด้าน T นี้เป็นด้านสูง S เท่ากับ U บวก V ใส่วงเล็บนิดนึง คูณ T เราได้แล้วสูตรที่สอง อ่า ได้บางแบบง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเรานำสูตรที่หนึ่งไปแทนในสูตรที่สองจะเกิดอะไรขึ้น หมายความว่าเรานำ V ตัวนี้ไปแทนในนี้จะเกิดอะไรขึ้น ลองดูนะครับ V คือ U บวก เอ ที แทนเข้าไปเลย อ่า เกิดอะไรขึ้น เราสังเกตว่า U มีสองตัวนะครับ U บวก U เป็น สอง U หารสองก็เหลือ U เดียว เอา T เข้าไปก็ได้เป็น ยู ที แบบนี้นะครับ ตัวนี้เหลือ เอ ที ก็ ก็แสดงว่าเหลือเศษหนึ่งส่วนสองจริงไหม แล้วก็เอา T คูณเข้าไปได้เศษสอง เอ ที กำลังสอง ปรากฏว่าเราได้สูตรที่สามออกมา เห็นไหม นำสูตรที่หนึ่งแทนในสูตรที่สองได้สูตรที่สามนะครับ โอเค คราวนี้เราลองใหม่นะครับ คราวนี้เราลองใหม่ ถ้าเรานำสูตรหนึ่งเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ ก็คือเราย้าย u ไปให้เป็น v ลบ u แล้วหารด้วย a ย้าย a ไปด้วย เท่ากับ t สูตรที่หนึ่งตัวนี้ t ตัวนี้เราลองแทนในสูตรที่สองตัวนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเค อ่ะ มาดูตัวนี้ s เท่ากับ u บวก v ส่วนสอง t ตัวนี้ อ่ะ กลายเป็น v ลบ u ส่วน a v ลบ u ส่วน a นี่ เราสังเกตว่า สอง เอ ตัวนี้ สอง เอ ตัวนี้เข้าไปคูณกับ s ได้เลยเป็น สอง เอ เอส ตัวนี้เราเขียนใหม่อย่างนี้ได้ไหม เป็น v บวก u v ลบ u อ่า ตัวนี้เราเคยเรียนมาในม.ต้นและคณิตศาสตร์ อ่า a บวก b กับวงเล็บ a ลบ b ก็ได้เป็นตัวนี้ หน้ากำลังสอง ลบหลังกำลังสอง จริงไหม โอเค ย้าย u กำลังสองไป ได้ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสอง บวก สอง เอ เอส ปรากฏว่าเราได้สี่สูตรหลักออกมาแล้ว จากการพิสูจน์ของเราเองนะครับ เพราะนั้น ถ้าเราจำสูตรไม่ได้เราลองฝึกพิสูจน์สูตรนี้ออกมานะครับเมื่อเราฝึกพิสูจน์สูตรนี้ออกมาหยิบเศษกระดาษมาฝึกเขียนเล่นเมื่อเรามีเวลาว่างนะครับเมื่อเราได้สี่สูตรหลักนี้เราพิสูจน์ออกมาเองได้เราจะจำสูตรได้แม่นและเราฝึกทำโจทย์แบบพื้นฐานง่ายๆไปก่อนนะครับก็จะทำให้เรามีความเข้าใจสูตรนี้มากยิ่งขึ้น เดี๋ยววันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ